และลำดับต่อไปการแสดงแสงสีเสียงแห่เทียนภาคกลางคืน งานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2567 ขอภูมิใจเสนอ การแสดงชุดพังคีแปงฮูปครับ
ถ้าสมมติว่าแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ พังคีก็คือพญานาคราช แปลงฮูปก็หมายถึงว่าเป็นการแปลงกายจาก นาคมาเป็นมนุษย์ มนุษย์เป็นบุรุษนะคะ ซึ่งในการเล่าเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นการที่จะสืบสานประเพณีของ พญานาคนะคะที่มาบนโลกมนุษย์ค่ะ
จากโรงเรียนวารินชำราบครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ โรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่บ้านท่าข้องเหล็กตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ การแสดงชุดนี้ครับ อำนวยการแสดงโดยคุณสุนีรัตน์พวงพั่วครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน แล้วก็นางสาววิชุดาวรัยศรี รองผู้อำนวยการครับนายสิกศกพันใหญ่ รองผู้อำนวยการครับนายพรพิรมแก้วมหาท่านรองผู้อำนวยการแล้วก็นายสำรองสิงห์ทองทัศน์ รักษาการตำแหน่งรองผู้อำนวยการนะครับ โดยมีคณะผู้ฝึกซ้อมครับนายสนองหงหิรัน ครูชำนาญการพิเศษ แล้วก็มีว่าที่ร้อยตรีคันชิตเยาวเรศครับ นายอลงกรณ์สอนศิลป์นะครับแล้วก็มีนายพันศักดิ์ภูลเสมาครับ
อานอบนบถึงเท่าเตไสยะพระพุทธัง สัพพมังคันลังให้ยังขิ้งกวงเก่า
พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวารินชำราบทุกท่านครับ
คุ้มเลื่อมแย่งแฝงเข่าที่สิทธิให้มีเดชย่ามขาแปงเพศเที่ยงขันภายขึ้นฝ่ายบน ให้มหามนนีอันฤทธิเหลือขนาดแปลงศาสตร์หน้าค่าขายาค่าขาบสิ่งใด ให้งามลื่นลำได้จังรัตนังปักสี อันอุปริจรอยู่เพียงพ่ายฟ้า ข้าจะห้วยมนกาว่าขึ้นใส่อกยกขึ้นใส่เก้าแปงหูเข้าจังหมายก่อนแล้ว
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนการดำเนินงานครับ
พ่อแต่เท้ากล่าวแล้วโอมอ่านพระคาถา
กราบขอบพระคุณเทศบาลตำบลคำน้ำแซบ
ห้วยมนย่ำเป่าไปบ่มีซา
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
กายาบาบุญข้าวบ่น่านกับเพศ
ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนวารินชำราบ
วิเศษแท้นกน้อยเซินบิน
กราบขอบพระคุณ ME คลินิกสาขาอุบลราชธานีและสาขาบุรีรัมย์
อิน อ้อยเสียงปากจานละจาม เยี่ยมดังสากูล่านกทุกอันสมแมง
ME คลินิกนะครับ
ว่าแล้วแฝงตนเข่าเวหาเหินเมฆ
แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณกองประกวดมิสเตอร์บุรีรัมย์ครับ
บินด้วนดันมานี่บ่นาน
ขอขอบคุณเจ้าของผลงานพังคีแปงฮูปครับ คุณอนุชามณีทิพย์ คุณ สิทธิพงศ์โกมลรัตน์ คุณอภิสิทธิ์ชินวงศ์ภาควิชาศิลปะการแสดงคณะศิลปกรรมและวัฒนธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนวารินชำราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับการแสดงในชุดพังคีแปงฮูปนะคะ แปลงเป็นอย่างไรให้ทุกท่านนะคะ ได้ดื่มด่ำแล้วก็ซึมซับจากสายตานะคะ และรวมทั้งท่านพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ท่านก็สามารถรับชมได้หลากหลายช่องทาง ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆแพลตฟอร์ม ทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วมกันสืบสานประเพณีที่ดีงาม ท่านรอกับปรบมือนะคะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากครับโรงเรียนวารินชำราบครับ
โอ้โห พังคีทางนั้น
เอาดูสายตาพญานาคหน่อยสายตาพญานาคหวานไหมหวานไหม หวานมาก
โอ้โห
ข้างหลังผมนี่น้ำลายไหลย้อยกันเป็นแถวเลยเนี่ย
โอ้โห ขบวนนี้อยู่นี่เลย
อันนี้ไม่ใช่มาจากช่อง3ช่อง7ใช่ไหมครับ
ใช่แน่นอนค่ะ
อันนี้คือโรงเรียน จากโรงเรียนวารินชำราบเลยนะฮะ
เรา import ดารามาไว้โรงเรียนวารินชำราบโบกมือโบกมือ
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
โอ้ยสาวแก่แม่ไม้สาวเล็กสาวใหญ่
อันนี้เป็นคอนเซปต์หรือเปล่าครับต้องใส่แว่นดำเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ ก่อนจะแปลงกายไงคะ
ก่อนจะแปลงรูปนะก่อนจะแปลงรูปนะฮะ
กลัวแสง
โอ้โรงเรียนวารินชำราบนี่จัดใหญ่มากครับปีนี้จัดใหญ่จริงๆทำถึงครับ
ทำถึงค่ะ ขออนุญาตเรียนให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะได้รับทราบนะคะรวมทั้งท่านพิธีกรคู่ของดิฉันนะคะว่าจังหวัดอุบลราชธานีเล็กๆไม่ใหญ่ๆจัด และปีนี้จัดยิ่งใหญ่นะคะโดยท่านพ่อเมืองของเรานะคะ
ครับ
ผู้ว่าอุบลคนบ้านๆท่านสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ
ครับ
YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเพลงโคกหนอง
ชื่อช่องอะไรนะครับ
YouTube ของท่านผู้ว่าค่ะ
YouTube ของท่านผู้ว่าเลย
เป็นเพลงนะคะต้องไปฟังค่ะแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ วันนี้ท่านประธานดูมีความสุขเป็นพิเศษนะครับ
สักครู่หนึ่งจะมีเซอร์ไพรส์จากท่านประธานนะคะ
ท่านเกรียงนั่งชมนี้ยิ้มตลอดเวลาเลยผมสังเกตดูนะฮะ
วันนี้ท่านมีความสุขค่ะ
มีความสุขมากๆนะครับตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะงานเช้าแล้วก็งานกลางคืนนะครับท่านอยู่ตลอดทั้งวันเลยวันนี้
ใช่ เป็นกำลังใจ
ครับ ไม่ต้องแปลกใจหากท่านคนไหนขนลุกตลอดเวลาผมก็เป็นเหมือนกันครับโอ้โห
ขนลุกยาว
ขนลุกยาวเบิดโตเลยครับพี่น้อง
ลวงถึงที่วางทีนครหลวง
แต่ถ้ามีอาการไม่สบายกรุณาแจ้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะเพราะว่ามีคุณหมอกระเป๋านะคะเรา
บาก็แปลงหูงามจังซุ่มวนุ่มน้อย
ครับ
มีแพทย์เคลื่อนที่ให้กับทุกท่านมีบริการด้วย
เป็นที่ซอยว้อยหนาล่าสีเสมอใด
ไม่รู้ว่าจะมีเวลาป่วยกันหรือเปล่านะครับ
เทพไทยในฝ่าลื่นลากโลกคน
ไม่ว่างค่ะ เอาพังกีเดี๋ยวพังกีตะกี้ไปไหนคะ
บาก็ปนปลอมเข่าน้ำเขาเท่าหุ้ม
ไปทางนู้นแล้วใช่ไหม
พ่อได้ซุ่มเจียงตนหลิงแก้วไอคำ
ให้กลับมาไหมคะ
มีคนถามหาเซตแรก มีเซตแรกมีเซตแรกเซต2เซต3ด้วย
แล้วก็เซ็ตน้ำลาย
FC หนุ่มวารินนี่เยอะเหลือเกิน
เอาละค่ะเริ่มแปลงกายแล้วค่ะ
เอาไม่สงวนสิทธิ์ความสนุกพี่น้องครับ เอาเต็มที่หน่อยแล้วขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเร็ว
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะโดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการจารุวรรณบุญโตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะคะ น่าจะปิดโรงเรียนมานะคะ
น่าจะปิดโรงเรียนมา น่าจะซ้อมไม่ต่ำกว่าเดือนนะฮะ
แต่ไม่กระทบกับการเรียนนะคะเพราะว่านโยบายของกระทรวงศึกษาก็คือลดภาระครูและบุคลากรและก็นักเรียนและก็ผู้ปกครอง
ล้วนเป็นความเต็มที่และเต็มใจของน้องๆนักแสดงทุกคนจริงๆครับ
เรียนดีมีความสุขค่ะ
ดูนี่ครับ สนุกมากครับเยี่ยมมากครับ ลำดับต่อไปเราจะได้ชมความเลิศหรูอลังการของต้นเทียนประเภท ติดพิมพ์นะครับจากวัดมหาวนารามพระอารามหลวงหรือวัดป่าใหญ่นั่นเองครับ
ผู้ร่วมขบวนน่าจะเป็นนางงามและนายแบบนะคะ
วันนี้มองไปทางไหนก็มีแต่คนหล่อๆสวยๆครับ
สวยงามมาก ใครมาเมืองอุบลก็หล่อก็สวยนะคะ
สวยจริงๆผู้บรรยายก็สวยครับ
ขอบคุณค่ะ123
<laughs>
ปีค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้า ทายกทายิกา ในคุ้มวัดมหาวนารามนะคะที่ได้ร่วมกันรังสรรค์เทียนพรรษาซึ่งปีนี้นะคะวัดมหาวนารามหรือมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าวัดป่าใหญ่ซึ่งมีพระเจ้าใหญ่อินแปงเป็นที่เคารพสักการะ
ครับ วัดป่าใหญ่ ครับ ครับ
ของชาวอุบลและชาวโลกนะคะซึ่งได้มากราบไหว้ใช่แล้วค่ะ
ทั่วโลกนะฮะ ครับ โอ้ดูรายละเอียดของ ต้นเทียนนะครับ
หลายล้านชิ้นค่ะหลายล้านชิ้นนี่คือประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ค่ะ
สวยงามนะ
ซึ่งก็เป็นการร้อยเรียงเรื่องราวของพุทธประวัตินะคะมาให้กับท่านพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันค่ะด้านหน้านะคะก็จะเป็นเทพเทวานะคะด้านหลังจะเป็นพญามุจลินซึ่งในช่วงที่ พระพุทธเจ้านะคะบำเพ็ญทุกกริยานะคะก็จะมีพญามุจลินแผ่พังพานคุ้มแดดคุ้มฝนแล้วก็คุ้มภัยให้กับพระพุทธเจ้า และช่วงต้นกลางนะคะก็จะมีช่วงที่ออกผนวดนะคะทรงม้ากันทกะพร้อมทั้งนายชนะซึ่งเป็นผู้ติดตามพระองค์ค่ะ
ครับ ทุกขบวนต้นเทียนล้วนมีเรื่องราวนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องราวของพุทธประวัตินั่นเองนะครับ เครื่องเสียงดีมากต้องยอม <laughs>
บุญเขาพรรษาบานเฮาบ่เมากระมวลใด
<laughs> กราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับ ร่วมมาในขบวนนี้ด้วยนะครับ จากวัดมหาวนาราม
หรือวัดป่าใหญ่ใช่แล้วค่ะ
อารามหลวง หรือวัดป่าใหญ่นะครับ